สวัสดีครับ ผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเฮียตี๋ ซึ่งหลายคนครับรอเลขของเฮียตี๋อยู่ เลขที่ว่าผมจะบอกครับนี่คือเป็นเลขของซ้อครับ เมียของเฮียตี๋ เมื่อกี้ที่ว่าผมเอาลงครับ เป็นเลขวงในจากเฮียตี๋โดยตรงต่องวด ผมบอกว่าเดี๋ยวรอเลขของซ้อนะครับเด้อเดี๋ยวรอเลขรอเลขของซ้อมื้อนี้ เฮียเพิ่นก็โทรมาบอกพร้อมกับความฝันของซ้อด้วยครับ จะขออนุญาตบอกเลขทุกคนก่อน เดี๋ยวค่อยเล่าความฝันอีกรอบหนึ่งครับ เลขของซ้อครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ซ้อให้หกสองครับ เป็นเลขล่าง ที่ว่าเฮียตี๋ครับถูกเลขได้สี่แสนบาทนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งมาจากเลขล่างของซ้อครับ แต่ถามว่าบ่ถึงเลขล่างเฮียจะได้อยู่ประมาณสามแสนกว่า เลขของซ้อหกสองนี่คือเราได้เกือบแสนนะครับ เบ็ดเสร็จรับสี่แสน ผมเป็นหนึ่งคนครับ บอกเลยว่า เฮียตี๋เป็นบุคคลที่ถูกเลขบ่อยมาก และก็ถูกเลขหลายพอร์ตหลายพร้อม ถูกทุกงวด ผมอิจฉาเรา งวดหนึ่งครับ มีอยู่งวดหนึ่งที่ว่าได้ห้าล้านกว่าบาท งวดนั้น โอ้ย บอกไปนะแบบหมดซิว่าดีใจกับเราครับ งวดที่ว่าผม บอกตัวเลขอยู่ที่วัดพระธาตุเรืองรอง มื้อนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่า บอกตัวเลขของซ้อ แฟนของเฮียตี๋ครับ เลขของซ้อครับให้มาครับงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ครับผมสามตัวสองหาง นั่นก็คือเลข หกศูนย์สี่ และ เจ็ดศูนย์สี่ ครับ สองหางนี่คือเลขของซ้อครับ ส่วนเลขของฝันนะครับเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกเลขของฝันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่ได้ฟังเนาะว่า ตัวเลขมันมีอย่างเนี้ยเลขของฝันของซ้อครับมีแค่สองหางนะครับเด้อ ความฝันของซ้อมีเลข หกสาม กับหกหนึ่ง หกสามขีดหกหนึ่งครับอันนี้เลขของฝัน เพิ่มเติมแต่ถ้าหากว่าซ้อแล้วบ่ฝันผมก็จะบ่เล่าได้แต่อันนี้คือซ้อแกฝันผมก็เลย เล่าเอามาใส่พร้อมกันกับไอ้เลขของของซ้อที่เพิ่นมาครับ ความฝันของซ้อครับงวดนี้ครับเพิ่นฝันสั้นๆครับ เห็นตัวเลขเลยล่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ได้นั่ง ได้นั่งรถแบบคล้ายๆว่านั่งรถรางนะครับ เหมือนกับอยู่ในอุทยาน อุทยานที่ว่านี่คือเป็นอุทยานสวนสัตว์เหมือนกับเขาดินประมาณสัก สามสิบปีที่แล้วครับเขาดินนะครับเป็นเขาดินเลยล่ะ ก็นั่งรถล่างครับนั่งรถล่างไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ คนที่นั่งในรถรางครับมีแค่ซ้อคนเดียวนอกนั้น มีอาหารและก็มีผลไม้ เต็มรถรางนะครับซ้อแค่คนเดียวครับนั่งนั่งชมสวนสัตว์นั่งชมอุทยานครับในความฝัน เพิ่นก็นั่งไปไกลเติบครับนั่งไกลเติบเลยแหละ นั่งแบบจนจนหิวบัดพอหิวแล้วซ้อก็กระยิบผลไม้กิน กินข้าวก็อยู่ตรงนั้นเลยครับในความฝัน เหมือนกับชีวิตมีความสุขแห่งในความฝัน และก็ช่วงที่ว่า สิ้นสุด ปลายสาย ซ้อก็ลงครับ แล้วก็ซ้อนี่คือมองไปที่รถราง แล้วตัวเลขมันอยู่ข้างล่างนะครับข้างรถราง มันเขียนว่า หกสามขีดหกหนึ่ง หกสามขีดหกหนึ่ง อันนี้คือตัวเลขในรถรางครับ สอเราก็เลยว่า มันคือสิบมีอย่างหรอกมั้ง ในความฝันนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ความฝันฝันแค่นี้ครับฝันว่านี่นั่งรถราง ในรถรางก็คือมีซ้อแค่คนเดียวครับแต่ว่าบนรถมีผลไม้แล้วก็มีอาหารซึ่งซ้อก็กินทั้งอาหารแล้วก็กินทั้งผลไม้ครับ บัดพอลงจากรถรางแล้ว มองดูรถรางเห็นเป็นเลข หกสามขีดหกหนึ่ง นี่คือตัวเลขความฝัน ตัวเลขทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับนี่คือความฝันสั้นๆครับของซ้อ แล้วก็บอกฝันให้ฟังครับ บอกฝันให้เฮียเพิ่นฟังเฮียก็มาเล่าให้ผมฟังอีกตอนนึง ฝันสั้นๆแต่ก็เห็นตัวเลขเลย เพิ่นฝันแล้วก็เล่าความฝันให้ให้เฮียฟังเนี่ย สองครั้งครับครั้งพูดที่ว่าฝันว่าได้ไปบ้านเก่าเห็น เห็นอาปาอามานะครับของ ของเฮียตี๋ที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วบ้านหลังเก่าหลังนั้นก็คือห้าศูนย์เก้า งวดพูนครับมันออกเก้าศูนย์ห้าของปีที่แล้ว และก็ซุมื้อนี้ก็คือเพิ่นเปลี่ยนบ้านเลขที่ใหม่ ผมก็จำบ่ได้ว่าบ้านเลขที่ใหม่ของเพิ่นอีหยังเนาะแล้วก็บ้านเลขที่ใหม่มันก็ออกพร้อมครับ เก้า เก้าเจ็ดศูนย์หรือเก้าศูนย์เจ็ดนี่แหละครับถ้าหากว่าจำไม่ผิดเด้แล้วก็งวดถัดมามันก็ออกเก้าศูนย์เจ็ด นี่แหละครับความฝันเราฝันแม่นแท้งใด งวดนี้ครับซ้อฝันเห็นเลขหกสามขีดหกหนึ่งอันนี้เลขของฝันส่วนเลขที่ว่าซ้อแล้วมาแห้งก็คือ ต่องวดเลยก็คือหกสี่หกศูนย์สี่และก็เจ็ดศูนย์สี่ครับนี่คือเลขของซ้อของเฮียตี๋ ทุกคนลองแคปไว้ก็ได้ครับลองจดไว้ก็ได้ครับเพื่อจะได้เอาตัวเลขตัวนี้คือไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆแล้วก็เปรียบเทียบกับความฝันของคนอื่นก็ได้เพื่อมันสิตรงกันครับแต่ทุกงวดที่ผ่านมา ถ้าไม่เข้าเลข ของซ้อก็เข้าเลขฝัน ถ้าไม่เข้าเลขทั้งสองอย่างก็ไปรอลุ้นเลขวงในจากเฮียตี๋อีกรอบหนึ่งครับ ผมขอบอกไว้ก่อนครับว่าเลขของเฮียตี๋นี่เข้ามาทุกงวดจริงๆ คือผมบ่ได้เอ่ยออกมาได้ร้อยนะครับ ทุกๆคนครับที่ว่าเคยเบิ่งแล้วก็เคยติดตามมาจะรู้ว่าเฮียตี๋เราให้เลขมาเนี่ยคือมันเข้าทุกงวดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขของซ้อเลขของฝันซ้อเลขของฝันของเฮียตี๋หรืออาจจะเป็นเลขวงใน ทุกครั้งที่ให้เลขมา เลขมันออกครับ เป็นบุคคลหนึ่งที่ว่าให้ทุกคนเนี่ย จดไว้เลยก็ได้ครับเอาไว้เปรียบเทียบของของกับคนอื่นก็ได้ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเลขมันอาจจะเป็นหลายตัวเนาะคือหนึ่งจะเป็นเลขของเฮียตี๋โดยตรงสองจะเป็นเลขวงในจากเฮียตี๋สามจะเป็นเลขของซ้อ บางคนจะสับสน ผมก็คิดว่าสับสนจริงไหม น่าจะบอนะครับเพราะว่า มันแยกอยู่ครับมันแยกของคนของคนอยู่แต่ให้เล็งเอาก่อนเลยครับว่าเลขที่ ผ่านมาจากเฮียตี๋นี่คือ ส่วนใหญ่มันจะออก บอสันครับงวดนี้ทุกคนลองแคปไว้ก็ได้เผื่อมาหามันจะจะออกอีกก็ได้ ผมกับบ่ได้รับประกันครับว่ามันออกหรือบ่ออกแต่ทุกงวดที่ผ่านมาการันตีครับว่าออกจริงๆแล้วก็เฮียครับแล้วก็ซื้อเลข ก็ถูกจริงๆครับ นะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ดีใจกันแล้วครับเราก็ถือเลขวงในเนาะสามสิบเยอะมาก แล้วก็มาถือเลขหกสิบสองของซ้อเนี่ยก็หน่อยนึงครับ หน่อยนึงก็ยังเป็นแสน ไอ้ตาเฮาซื้อเลขครับหวังบ่ฮอดแสนก็ได้หวังแค่ หลักพันเนี่ย ก็ยังยากเลย แต่ต้องเข้าใจครับว่าเวลาเพิ่นซื้อเลขคือแกซื้อเยอะซื้อเยอะมากๆซื้อแบบ อีลุงตุงนางเลยครับเพิ่นซื้อ ส่วนผมเนาะแต่กี้ผมก็ซื้อเลขเยอะอยู่แต่ซุมื้อนี้คือผมก็บ่กล้าซื้อหลายเพราะว่าผมจำกัด จำกัดทรัพย์ครับ ทรัพย์มันมีจำนวนจำกัดก็เลยต้องจำกัดทรัพย์ <laughs> เพราะว่าซื้อเลขครับผมเน้นเลขสามตัวหลายแล้วก็ซื้อหลายแห่งแล้วก็มันไม่ถูกมันก็เลยแบบทรัพย์มันก็เลยจาง ตั้งแต่ว่าเฮียตี๋เพิ่นบอกให้ผมซื้อเลขสองตัวมาผมก็ถูกงวดนู้นครับที่ว่าหาศูนย์ หาศูนย์ครับหนึ่งหกนะครับงวดนั้นก็ถูกมา งวดหนึ่งแล้วงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ล่าสุดก็ ซื้อสามศูนย์ครับซื้อสามศูนย์เยอะมากแต่ซื้อเลขล่าง โอ้ยปวดหัวเลยครับยิ้มบ่ออกเลยแต่กับบ่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสเพราะว่าการเสี่ยงโชคนะครับเนาะอาจจะมีถูกไม่ถูกก็ มันก็พอลุ้นครับแต่งวดนี้ครับ ผมก็จะเล็งเลขของเฮียตี๋เอาไว้เปรียบเทียบกับเลขของคนอื่นเหมือนกันครับแต่ก็อยากให้ทุกคนเล็งเลขตัวนี้ไว้เพราะว่าส่วนใหญ่เลขของแกนะครับ มันจะเข้าถ้าไม่บนก็ล่าง เดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้นจากเลขวงในจากเฮียตี๋อีกรอบนึงนะครับเนาะเพื่อเพิ่นจะได้เลขมาแต่ช่วงนี้คือเรายังไม่เลขมากครับอันนี้ที่ผมพูดนี้คือเป็นเลขของซ้อนะครับ ก็ขอให้ดูครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกรอบนึงครับผมขอบคุณหลายสวัสดีครับ